หอตีใหม่เฮียเฮียเฮีย ตีใหม่ตีใหม่ เชี่ยมันเห็นกูได้ไงวะ สวยกำลังไป เฟนเฟน come back come back come back เกาะมันแตกก็ไอ้เหี้ยน่ะ เชี่ยหลบเหรอระเบิดกูไป เอาข้างหลังก็ไม่เอาว่ะ ไปเอาหลังนี่ สวย ไปต่อ เอ้าไอ้เชี่ยนี่ยืนดิ้ง เฮ้ย เดี๋ยวนี้ WangZiJao มีบริการเติมเกมแล้วนะครับ มีทั้งเติมเกม เติมเงินมือถือ บัตรเติมเงินราคาถูก จ่ายได้ทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet และอีกหลายช่องทาง มีแอดมินน่ารักน่ารักพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง จะเติมเกมเติมเงินมือถือ นึกถึงพวกเรา WangZiJao บริการเติมเกม ไอ้เหี้ยกูก็เลื่อนรถเหรอวะ เพื่อนแม่งจะตายแล้วพวกกูมานั่งทำอะไรกันไม่รู้ เชี่ยเห่าโดนยิงข้างหลังว่ะ ไปแล้วกูอยากตายแล้ว เออรอดก็รอดไม่รอดก็ตายมึงอะ ดาวแล้วไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เชี่ยมีคนตายอยู่ตัวหนึ่ง ไหนวะ เชี่ยหลบก่อนหลบก่อนแล้ว เอางั้นเตียงวะเนี่ย อือ ไม่เอาแล้วตายห่าหมดแล้ว ปล่อยมันมากลัวแล้วว่ากระสุนเยอะอะไร อยู่ไหนวะ มันยิงไหนวะ แตกไอ้เหามากดทำพิธีอะไรตอนนี้เนี่ย เขายิงกันหมดแล้ว โอเค
Down. Cover me, cover me, I'm healing. They're hearing, they're hearing. Go push, go push. Nice. Nice.
Last one, last one เป็น ไอ้เหา ไอ้เหาไอ้เชี่ยไอ้ตัวใต้ตีนใต้ตีน สวย กอดแตก เหาจะดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง เชี่ยมันชุบกันแล้วอยู่ด้านในเนี่ย สวย มันจะดาวแล้วเหรอ มันอ้อมไปด้านหลังเนี้ย เชี่ยเต็มด้านในเลยว่ะ ไอ้เหามันโลหมดแล้ว โอ้ยฝั่งนี้เร็ว เอา เพื่อนพวกกูเนี่ยแหละ เฮียมีคนอยู่ข้างบนเนี่ยเหรอ มันอยู่ซ่องนั่นน่ะ เอาไอ้เฮียมันอยู่ข้างล่างกัน กูตายเนี่ย เอาเกาะมันแตกแล้ว เชี่ยกูโดนไฟว่ะ ไอ้นี่ก็ดาวอีกแล้วเย้ย กูมาแล้วกูมาแล้ว เอามีคนอยู่ข้างหลังอีกตัวนึง ก่อนจะแตกอะ 4 second 4 second skill skill hello ไอ้เหี้ยหาว่าอย่าตาย ไอ้เหี้ยกู ลืมไปกูต้องเปลี่ยนปืนไอ้เหี้ยปืนนี้ขี้เปิด ไปหาออกไปว่ะเพื่อนแม่งนำแล้วเว้ย แว่แว่ เชี่ยสองตีว่ะ อ้าวเหี้ยตายตายตาย แป๊บนึงจะตายว่ะ ก็แตก โอเคกูไปช่วยเพื่อนด้วย ก็แตกหมดเลย สวย ไอหอตัวเดียว โอ้สวย Give me shield สวยสวยกูได้ชิลพอดีไว้เหรอ มันก็ดาวเว้ย มี มันกอดแตก โอ้ยเหายังไม่ อะไรมันก็ตายเลยเหรอ ไม่มา กอดแตกนะ ดาวหนึ่ง